ทุกหลายเด้ ทุกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่
ขั้นว่ามีผู้ออกคอยชื่อออกเองว่าค่ะออกจะ30 บาท ฝากไปให้มาคู่แล้วเด้อว่าค่ะฝากไปแล้วได้แล้วเอามาถวายข่อยเด้อว่าค่ะว่ามองดูเรื่อง
ครับ
จนได้เว่ากันป่านนั้นอันนี้คือความฝันเรื่อง
ปู่ฝันบ่ครับ
อันนี้คือความฝันเอาปูตากับฝันฝืนว่ามันเงียบรับแบบนึงดอกเรื่องเรื่องว่ากันได
ครับ
ก็ให้รับก็เชื่อเด้อผู้นั้นก็เอิ่นผู้นี้ก็เอิ่นพ่อก็ร้อยรับบ่เด้อ รับอยู่ในรถเว่งคนเด้อบักเว่งน่ะ นั่นล่ะเมื่อคืนนี่พ่อก็นอนรับอยู่หั่น วันนี้แล้วเรียกว่าถามคือผมน่ะคอยฝากไว้เมื่อคู่เด้อว่าค่ะ ขั้นได้โชคได้รับได้โชคได้มันอย่าลืมผลไม้คอยว่าข้าม ให้อีนั่งนักน้อยไปจัดให้ก็ได้ว่าข้าม กับอีนั่งขายเหือนขั้นจะโชคนะเหือน
เจ้าค่ะปู่
จัดเป็นบ่หมากไม้
จัดเป็นอยู่จ้ะ
จัดเป็นก็คือจะเชื่อจะพัดขอขึ้นเฮือนผมไม่ได้กินก็เชื่อหมากไม้ว่าข้าม ได้น้ำก็ห้าได้ห้าโบว่าข้าม ขายหางเชื่อกับพ่อโคกว่าข้ามเขาฝ่าวไร
อืม
เมื่อคู่ไปข้างคนสวนบ่ลืม
ครับ
บ่บักคนสวนมันก็บ่รู้เรื่องเนาะมันบ่เข้าวัดจะเถื่อเนาะ มันสิรู้เรื่องจังไดมันบ่
ครับ
บ่รู้เรื่อง ขั้นจังซั่นก็พิจารณาเด้อ
ค่ะ
บัดเมืองเชียงของ มุตกายงากายรับคอยรู้หันบ่เอิ้นให้คอยจะเชื่อว่าซั่นฮะโชคปัจจัยได้ว่าซั่นเราบ่มาเว้าข่อยบ่เว้าข่อยก็ทางง่ายเด้อว่าซั่นว่า
<chuckles>
เนาะ บัดนี้ได้ถือโอกาสได้ยืมบัด
ครับปู่
อยากได้โชคไงมันบ่หันดอก เมื่อครูว่าห้ามสั่งนะพอบ่ได้สั่งเนี่ยก็เอาขึ้นมาให้ บ่เอาก็แล้วแต่เด้อมันบ่ลืม
<chuckles> ครับ
อยากเคลื่อนอยากสั่งเพื่อทำมันเร็วว่าสั่นถึงทางน้นหนทางองค์เจ้าย่าว่าสั่นอ่ะพ่อก็เลยจัดให้ก็คือระลืม
ครับ
แต่ว่ากับมือผู้โชคดีน้ำพอรู้ได้ลืมใครมารับขันก่อนก็จะไปไหนมาหลังเนาะ อันนี้ FC เนาะFC ฝากเรื่องพอเด้อฝากมาน้ำยืมไว้แข่งว่าได้ยินข่าวว่าเมื่อคู่ถือไปเฮ็ดต้นผักปลามือว่าคือหาว่าแข่ง รวมเฮ็ดรวมขังน้ำเลือดออกว่าแข่งผู้ละเล็กละหน่อยไปอ้าว ผู้มือได้คือกับให้มือโขกมือดับมือโขกมือมันหึงหึงแล้วก็รวยทุกคนนะลุงนะอยู่มือแห้ง อันนี้ก็ FC ของ แตงโมบ่น
จ้าปู่
มือผู้ละเล็กละหน่อยเนาะ
ค่ะ
นางสาวอุทัยคือผู้หนังนางยศอุทัยคือผู้ยศ นางอัญชยาบัวดื้อนางนะนี่นี่กูจะนี่คือกูแล้วกูจะนี่คือกูจะบันนี้เรากูจะถือได้เลยว่าแค่ โอ้บ่ได้เงินก็คือเก่านั่นน่ะ หามันคือออกว่าเนาะ
ครับปู่
อ้าวให้ลูกร้านที่รวมบุญมามือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงๆแล้วก็รวยๆทุกๆคน อันนี้ แม่นุ่นว่าซั่นนางยนชื่อเสนา ถวายลอตเตอรี่ปุ่นน่ะถวายลอตเตอรี่พอหนึ่งใบว่าซั่นแบ่งครึ่งกันหรือพอได้คนละครึ่งว่าซั่นนี่ล่ะ ด้วยสัจจะและวาจาเนาะอีนางนุ่นก็ถือว่าเข้าเรื่อง
ครับปู่
เดี๋ยวทั้งวันนั้นทั้งวันนี้พ่อกับพาไปยึบเดี๋ยวมื้อนี้พ่อสิพาอีนางนุ่นไปยึบ ไปยึบตัวไม่คู่ยึบนี่ล่ะ บางนึงหั่นน่ะเด้ออย่าลืมเด้อล่ะ คันบ่ยึบบ่ได้เด้อเรื่องขายสามตัวก็ได้ แล้วก็ช่างปลาร้าน้ำไม่คู่ถามหมูเด้อพอเด้อ เอามากินเพื่อสิเข้าป่วยเข้าปวดขาว่าซั่นว่า ผู้ขาอธิษฐานอยู่บ้านคือกับเข้าปวดว่าซั่นว่าอีนางนุ่นบ่เข้ากันได้ ด้วยใจเป็นกุศลเนาะอธิษฐานจิต คือชัดคิดมือจริง มันแล้วแต่เฮาเริ่ม
ครับปู่
คนเฮาคันคิดดีทำดีบารมีก็เกิดทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เกิดกับเฮาคันคิดบ่ดีทำบ่ดีโอ้กูจ้างกับบ่เชื่อชุดภาษาปูจากคันแน่จึงบอกสามตัวตรงด้วยว่าคันห้อยพ่อกับบ่แน่ปานใดเด้อ พ่อก็อยู่ของพ่อก็คือเรื่องบ่ได้ไปท้าเพื่อถูกว่า งวดนี้1,000,000% 100% นะพ่อบ่ได้ว่าลืม
ครับปู่
อันนี้มันแล้วแต่บุญขึ้นทาง แล้วแต่บุญที่เฮาสร้างมา เฮาอธิษฐาน อ่อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงรับรู้ ช่วยดลบันดาลเด้อพอเด้อให้ผู้ขามือโขกมือรับมือโขกมือไม้คือได้เฮ็ดได้ค่ะคือเมื่อคู่อธิษฐานจังคือ บ่ได้ไปการันตีหรอกยิ้ม
ครับ
บ่ได้ไปการันตีว่างวดนี้ถ้ากูถูก500 ล้านกูจะถวาย100 บาท ผู้ละคนก็อธิษฐานก็คือรู้หรอก
ครับปู่
แต่ว่าสำเร็จง่ายๆมา ธนาคารได้เขาบ่ค่อยให้เบิกดอกมันเอาหลายพูด ต้องเอา พ่อสมควรพ่อประมาณเขาจะนั่ง บางครั้งบางที เฮาเฮ็ดเฮากินเฮาทานมา เฮากะแห้งเฮามือเท่านี้มันบ่ลืม
ครับ
เฮาอยากเบิกเป็นแสนเป็นล้านมันก็บ่ได้ ลูกเป็นหนี้เป็นสินหลายพอให้ช่วยได้ว่าทำคำว่าช่วย ก็คือช่วยให้ลูกหลานมีกำลังใจ ช่วยให้ลูกหลานมีคติธรรมสอนใจ ช่วยให้ลูกหลาน ได้มีความคิดความอ่าน อย่าทำมาเลยเทเมา อย่าเกเร อย่าไปกินหวานกินยา ซุ่มใดมันบ่ถือบ่ต้องมันตกหมอนรกมกไหมพ่อกับช่างสอนไปก็คือก็เริ่ม
ครับปู่
มันบ่ผิดเด้อผู้ใหญ่บอกเด็กน้อยน่ะ แต่ว่าบอกคือมันเฒ่ามันก็บ่เฒ่าดอกผู้มันคือครัวน่ะเริ่ม
ครับ
คือเก่าแต่ว่ากะ ให้เป็นคติธรรมสอนใจสำหรับคนที่ มือสติมือปัญญา มือภูมิปัญญา คนมือสติคืองั้นกับมือสตังจำไว้เด้อเหียนเด้อ
เจ้าค่ะปู่
เอาให้นางโดนมือโชคมือแรกมือโชคมือไม้แต่ว่าแบ่งกับพออีกงวดนะเอาโชคมันร่ำรวยหึ่งๆนะลูกนะเจริญเจริญ ทำมาค้าขึ้น
อรัญญา
อันนี้นางรัญญาขอกราบคารวะขอขายคุ้มครางบุญเอาให้มือโขกมือราบมือโขกมือหมานเด้ออีนางรัญญาเด้อร่างสวยร่างให้มันร้อน ขั้นร่างบ่ร้อนจะเจอไม่เลี้ยวนะ
จ้ะ
โอ้ยพอร่างร้อนคู่มือนั่นแหละแต่ว่าขอจืบเรื่องมือหรือว่าค่ะ <laughs> อีนางรัญญาพอเสียจืบดูเด้อ
จ้ะ
ว่าจะผีหลอกเจ้าของบ่รถไฟแวบแวบขึ้นนะ เอาอย่างนี้อีนางรัญญาวันนี้พ่อจะให้จืบสัก19เป็นไงเอา19 กับพ่อเมื่อหนึ่ง
จ้า
เอาแค่19กับพ่อมือหนึ่งเด้ออย่าไปเอาร้ายอย่าไปเรียกเรียกเรียกว่าอย่าไปหากินขนมอย่าไปนั่น19
จ้ะ
บาทกับพ่อเข้าใจโอเคตามปก เรื่องว่าพ่อคือให้หน่อยให้19ละเรื่อง
ครับปู่
ไม่สิติดนิสัยให้ร้ายน่ะ เอา19 บาทกับพ่อ
ครับ
อันนี้ปู่จ๋าแตงโมกราบคารวะค่ะ เบาดีเนาะยำเดือดได้ขอ ผูกคอไปผูกแขนไว้ค่ะ จะเอาไปผูกทิ้งนั่งนั่ง <laughs> ทิ้งนิ่งนั่งทิ้งนั่งนั่งบอก
จ้าปู่
ทิ้งนั่งนั่งเกิดวันที่เท่าไหร่
14 ปู่
14จ้ะปู่
14 ตุลาคม 566อีนั่งทิ้งนั่งนั่ง อายุจักปีกึม
ปีหนึงครับปู่12ครับ
12 บ่
12 12 เดือนครับ <laughs> ปีเดียวครับ
ป้า ปีนึงน่ะ12 เดือนเริ่ม
ครับ
โอ้จะมาฝืนมาลืมก็ได้ไปปูเขาจังได้ เริ่มเท่านอนเกิดโดดก็คือเริ่มโอ้โหจักเนาะ
ครับ
2 เดือน
นี่ เอาไปผูกคอโตแขนให้อายุมันคนยืน ให้ได้ตุ่มพ่อตุ่มแม่ตุ่มปูตุ่มย่า
จ้าปู่
ปูแห้งบ่หูจักควม ย่าก็แห้ง หลอกๆเล็กๆย่าก็แห้งคือเด็กน้อย แต่เมื่อหลังก็คือได้ตกหัวเด็ก ขึ้นนั่งนั่งเนาะ หาอมมาลุกกุ๊กกุยก็คือมือแห้งแล้วลูกเด้อ พูดอะเป่านะเริ่ม
ครับปู่
เป่ามือม่วงขังคืออย่างเรื่องของปูน่ะ อายุ12 เดือนเขาเรียกว่า1 ปีตรงเป๊ะตรงเป๊ะมือหนึ่งเริ่มมันคือ12
ตรง ตรงเป๊ะสิปู่
โอ้ เป็นคนโชคดีเลย
ครับ
ถ้าโชคว่าดีกลางกับว่าได้ออกเว้าคำคนนี้เริ่ม
ครับปู่
แสดงว่าเป็นคนโชคดีของอีหนูน้อยเนี่ย
ครับ
นะชื่อนาง นั่งผ้าความสุขความสำราญความน่ารัก ความคิดคู อนงเนื้อ เริ่มได้ก็เริ่มนะ หยอกคำพูดเป็นตา ตัวแคนปูเพิ่นน่ะน้ำได้จึงน่ารัก เริ่มก็ไปหาคือเริ่มผู้เขาดมนะเริ่ม ดมคือแค่น้ำได้เริ่มบัดนี้ผู้ดมไม่แต่โม่นะ แต่ว่าเริ่มแบบ วันน้ำได้จึงน่ารัก บัดนี้แตงโม่กับ บัดนี้ ดมน้ำได้เริ่มนะเต็มนาหลานเลย อุ้ยเรียกว่าพอบ่ถึงเรื่องหยอกร้านน่ะ นี่น่าจะพวกคือเอา โอ้เสียบแบบมือ เนาะ
ครับ
อ้าวให้อยู่ดีมือแห้งสุขภาพแข็งแรงเด้อลูกเด้อชิงนางๆเด้อ เค้กกินว่าท่านเป็นหรอก ติ๊บกับว่าต้องเอาหรอก มันคือขนมว่าท่านเป็นหนูกินนมนะพ่อ ว่านมก็กินนมแม่กับของหาจะไปหาคือมันเปลือง เปลืองกับว่าเป็นหยังดอก เยี่ยมนั่นน่ะเป็นผู้คือนมให้ร้านน่ะ เยี่ยมคือจักเชียร์บนนมให้ร้านน่ะ
ซื้ออยู่ครับให้
บ่
ครับให้หลานมาได้ใส่ตลอด
มือนี่ขาวเยี่ยม
ครับ
มือนี่คือให้เขาจัก16 บาทเด้อยืมเด้อ
ให้ซื้อ
ออกซอยเขาเด้อยืมเด้อ
ให้ซื้อเวลาใดนะครับปู่ ให้ซื้อตอนไหน
เอาไปย่ำไปก็คือย่ำหายืม ก็คือจังไหนคือมันหาพอจังไหนก็ของไปย่ำไหน
ไปว่าถือกักเดียวปู่
ไปว่าคือกับไปช่วงบ่ายขันตัวไปได้เข้าเฮ็ดจังไหนมันสิขั้นอยู่เนี่ย
ครับ
ก็ไปช่วงบ่ายขันตัวคือแรงๆค่ำๆไปก็ค่ะ
ครับปู่
จักบ่ายน้องไหนน้องอื้อพอว่าซั่น อันนี้ของใคร
ยิ้มจ้ะ
ยืมขอกราบคารวะขอใช้ชมข้างบุญวันนี้จะไปหาชิงนางๆหรือ
บ่ครับมื้ออื่นพุ่นล่ะปู่
มืออื่นจะไปแต่ฝากเงินไปก่อนก็ได้ถึง6 บาทนะยืม
ครับปู่
ทางไปรษณีย์นะยืม
ครับ
เข้าใจโอเคตามปกวันเกิดเนาะ
สาธุสาธุปู่
รู้ถึงมือแห้งมือโขกมือราบมือโขกมือหวานก็ยืมเด้อ
ครับปู่
เขียนนั่นเขียนให้มันถือแก ให้กระดาษ
เขียนยัง
อวยหัวอวยหางให้มันได้ก็ยืม
ครับ
เขียนของเขียนให้มันเป็นเลย
ครับ
เขียนกับหัวกับหางก็ยืม
ครับปู่
บางครั้งนั้นเขียนก็เขียนพลิกเขียนถืออยู่ แต่ว่ากระดาษยืมเขียนยังไม่ถืออยู่
บ่ถึงอยู่บ่ปู่ถือไปบัดนี้ปู่
ยืมคือว่าเขียนตัวมันเหมือนเดิม
ตัวไหนครับ
ยืมคือเขียนคือหกหรืองั้น
บ่ได้เขียนแล้วนี่ปู่
ก็เขียนให้มันถือจังไว้ล่ะ
ครับ
เอาเขียนขึ้น ได้รู้บอกมาบ่ายของผู้ใด
เย็นค่ะปู
ยังมาอยู่บอก
เจ้าค่ะปู
ว่ามึงนอนรับทับท้องตายแล้ว ว่าพอบ่ตายหรอกว่าข้ามเป็นนี่คือมันบ่ตายหรอกว่าข้าม
เจ้าค่ะปู
นางขายเฮียนขอกราบพระว่าขอใส่คุ้มข้างบุญพอเบิกเงินเดียว เบิกแค่หยัง เบิกคือถนนให้เจ้าหน้าว่าข้างว่า
เจ้าค่ะปู
ข้างเคยบ่มือเงินคือใช่ว่าข้างเรื่อง
ครับ
มันคือยากเว้ย บ่มีเงินคือใช่ภาษาคือใช่เนาะเนาะ
ครับ
ก็ไปคือทำไมพ่อคือออกให้ไป ออกให้เป็นสิริมงคลเข้าใจนั่ง
เจ้าค่ะ
รถแรกฟังเด้อรถแรก รถคันแรก พ่อจะออกให้ค่าใช่ มือนี่นะ
เจ้าค่ะ
วันนี้ใช่ไหมข้างเคยกำลังทำถนนเนาะ
เจ้าค่ะปู
เอาใช่ไปปูก่อนยืมไปปูทางให้เอาปูตาจะออกให้ไป
ครับ
ลูกหลานมันออกน้ำบ่ท่านบอกให้ปูตาเราออกให้ พ่อจะออกให้หนึ่งรถในราคา619 บาทไป619 บาทยืม
ครับปู่
619เข้าใจยัง
ปู่ออกให้มื้อนี้ติปู่
ออกให้มือนี่ไปไม่คู่ว่าบ่มีเงินดอกเรียกบ่ถือว่าค่ะ
ครับ
อ่ะปูจ่าออกให้ก่อนเนาะ ให้เปิดสิริมงคลให้ลูกหลานได้เด้อ ให้ลูกหลานได้เฮ็ดได้สั่งน้ำกันมือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงๆแล้วก็รวยนะขายเฮือนนะ
เจ้าค่ะปู
ไปบอกช่างเถอะเขาเสือมาลุกเร็วๆ
เจ้าค่ะ
619บอกว่าผู้จ่าจองให้
ครับ
รวมนี่พ่อคือเป็นผู้จัดการดอกเด้อลืมเด้อ
ครับ
อันนี้นางฉันธนาชาลีโขร่วมสร้างถนน ถวายองค์เจ้าย่าว่าสั่งอ้าวให้มือโขกมือราบมือโขกมือหมานเด้อนั่งหนังหน่อยเด้อ มือหน่อยห้อยน้ำขาดคือพอมือเขาเหนื่อยเงินก็ได้ใช้คุ้มขังมาว่าสั่งพ่อจะเฮ็ดได้สั่งน้ำ เอาในเมื่อ ใจเป็นกุศลอยากเฮ็ดอยากสั่งเนาะหอยแข็งกันไปอ้าวให้อีนางนั่งน้อย มือสุขภาพแข็งแรง ร่างกายสมบูรณ์ แคล้วคลาดพยานอันตรายทุกสิ่งทุกอย่าง มือโขกมือราบมือหยังเหี่ย
เกี่ยวขาด
แคล้วคลาดบอกไอ้นุ่มผมเงา
เจ้าค่ะปู
มันบ่แคล้วนี่แหละพ่อเขาจะบ่ว่า
บ่แก้ว
ไอ้เรื่องบ่แคล้วคลาดแคล้วคลาดมูม่าน แต่ว่ามันม่านอยู่ใกล้ๆนี่แหละที่พ่อว่าแค่ตามหัวมัน เฮ็ดจังได๋ก็บ่แคล้วคลาดเป่าเนี่ยบ่หนีมาอยู่
ครับปู่
เป่าบ่ไปเพราะบ่กล้าเป่าอยู่น้ำมันบ่อาบ มันสิเป่าได้ทั้งปีอย่างเป่าเนาะ มันบ่อาบน้ำเป็นเดือนแล้ว
ครับ
ไอ้เรื่องเป่าแค่ไหนว่าเริ่ม
บ่ครับ
พ่อยืมร่มเริ่ม มันจะเกือบปั๊มร่มหรอเป่ามันร่มมันเป่ายาก ช่วงนี้โตช่วงนี้มันเป่ายากเยอะ เอากูถึงมือแห้งเยอะนั่งหนักรอยเด้อเอาค่อยปึกค่อยไป ขั้นว่าตายหรือกากันก็บ่เร็วเนาะ บ่วงกรรมและก็บ่วงเบิง น้ำมะพร้าวมันหวานคักใช่เรื่องมือ
ครับ
หวานคักหวานแน่หวานแน่แล้วก็หวานคัก พ่อว่าฉันมาคู่ว่าขอได้พ่อขอได้ว่ามือว่าค่ะขอไปเฮ็ดงาน พ่อว่า คือไปเฮ็ดบุญว่าคือหาพ่อว่าคือหาเร็วๆพ่อเร็วๆมือนี่ว่าค่ะ เอ้าขั้นคือเฮ็ดก็คือหายเนาะ แม่คู่ว่าวันคือหาพ่อมันหลายอย่างนี่ว่าค่ะเธอคือต้นเงิน เงินแห้งหน่อยอ่ะ พ่อก็คือให้แม่คู่เป็นครึ่งเป็นท่อนไปมือนี่ไป ขั้นว่าให้มันจมอยู่เว้ย ว่ายืนหูอยู่เรื่อง
<laughs>
มันว่าบ่ายสาม คือไปคือจังบอกฮู้ว่าครับ
ครับ
บ่ายสามไปซื้อส้มตำเนาะ บ่ต้องไปซื้อดอกปลาเดือตู้หันไปซื้อรูปร้านเมื่อคู่นั่นนะ คือไปซื้อให้ยังตำบักหุ่ง
ผมไปซื้อปลาแดกอยู่บ้านแม่ครู
ช่วงบ่ายๆก็ไปเอาทำไมปลาเดือมันไปซื้อมาตำทำไมเที่ยวจะครบ นะเท่านี้แหละ มือโชคมือราบเท่าไหร่ล่ะเท่าไหร่ล่ะแม่คู่ว่า เอาร้านปลาเดือ มันมือจากร้านเถอะ
ร้านเดียวครับ
ร้านเดียวกับ515นั่นดิ
สาสาธุสาธุปู่
แน่ใจว่าพอแน่ใจ ก็แน่ใจกูว่าคันว่าใครประเดี๋ยวมันสิเสียมันว่า
ครับ
มือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงๆแล้วก็รวยๆเจริญเจริญนะลูกนะ
สาธุสาธุปู่